สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมการันศรีวัฒนบุรพาครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามฟุตบอลบุญญจินดาของสโมสรโปลิศเทโรนะครับแน่นอนครับว่าสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วนะครับกิจกรรมหลายๆอย่างสามารถเปิดให้มาจัดได้ตามปกตินะครับหนึ่งในกิจกรรมที่เรียกว่าทุกคนรอคอยอยากจะให้เปิดให้จัดตลอดก็คือการแข่งขันกีฬาต่างๆโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับใครที่เป็นแฟนบอลที่ชื่นชอบเรื่องของการไปดูบอลที่สนามเนี่ยนะครับก็คงจะรอคอยนะครับเรื่องของการจัดการแข่งขันตอนนี้เรียกว่าสนามเปิดแล้วกิจกรรมเปิดแล้วนะครับกลับมาจัดได้ปกติภายใต้นะครับสถานการณ์ที่เรียกว่า New Normal นั่นเองนะครับ แน่นอนครับก่อนที่เราจะเข้าไปสนามฟุตบอลนะครับก็จะมีเรื่องของมาตรการนะครับในการที่จะป้องกันโควิด -19 นะครับทำทุกอย่างนะครับ DMHTT มาพูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับนอกจากสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ย การจัดการแข่งขันกีฬานะครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับขออนุญาตสแกนนิดนึงก่อนนะครับผ่านแล้วนะครับล้างมือครับขอบคุณมากครับโอเคนะครับ โอเควันแล้วครับขอบคุณมากครับนี่ก็เป็นมาตรการนะครับในการ ป้องกันนะครับในเรื่องของโควิด -19 นะครับทีนี้เมื่อพูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันกีฬานะครับมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากก็คือเรื่องของการจัดการความปลอดภัยนะครับเกี่ยวกับการบาดเจ็บนะครับการบาดเจ็บในงานกีฬาก็จะมีทั้งการบาดเจ็บที่เป็นเรื่องของนักกีฬานะครับแล้วก็การบาดเจ็บที่เป็นเรื่องของผู้ชมในสนามนะครับเขาจะมีวิธีการจัดการนะครับมีวิธีการดูแลอย่างไรนะครับเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับกับทีมที่มาดูแลแล้วก็จัดการในเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอเขากันครับ
เมื่อพูดถึงการเล่นกีฬาที่ต้องใช้พลังของร่างกาย ย่อมมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินขึ้นกับนักกีฬาได้ ฟุตบอลก็เป็นหนึ่งในกีฬาที่ผู้เล่นมักจะมีอาการบาดเจ็บ มีทั้งเจ็บเล็กน้อยไปจนถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งถ้าเป็นการเตะบอลตามสถานที่ทั่วไป ใครที่ประสบเหตุก็คงใช้การโทร 1669 แล้วรอรถพยาบาล แต่ในการแข่งขันฟุตบอลอาชีพที่นักเตะต้องเข้าปะทะกันอย่างหนัก ต้องแข่งขันกันเกือบทุกสัปดาห์ และนอกจากนักเตะในสนามแล้ว ยังมีแฟนบอลที่เข้ามาชมในสนามอีก ทำให้ความเสี่ยงก็มีมากไปด้วย หากจะรอให้รถกู้ชีพจากข้างนอกมาช่วยอาจจะไม่ทันการ การจัดการแข่งขันฟุตบอลจึงจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมรองรับเหตุฉุกเฉิน ซึ่งจะต้องมีหน่วยกู้ชีพประจำสนามฟุตบอลในทุกสนามแข่งขันนั่นเอง
เรามาพูดคุยกับทีมของพวกเขากันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหกำลังจัดของกันอยู่เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงมาสอบถามนิดนึงได้ไหมครับลงมาพูดคุยกันนิดนึงนะครับอันนี้เป็นทีมอะไรครับเนี่ย
ครับยินดีครับยินดีเลยครับ แต่เราเป็นทีมรถพยาบาลของบริษัททิติการเอมบูเลนซ์นะครับผม
วันนี้เป็นอะไรแข่งกับอะไร
วันนี้เป็น ทีมโพลิสเทโรกับทีมสุพรรณบุรี FC ครับ
แล้วเราเชียร์ทีมอะไร
เราเป็นกลางครับผม เสียงดังไม่ได้
มากันกี่คนครับทีมหนึ่ง
หลักๆทีมหนึ่งก็จะมา 4-5 คนนะครับผมก็ในส่วนการดูแลของ กีฬาฟุตบอลนะครับหรือกีฬาอื่นๆที่เราจัดออกไปนะครับ
ครับผมภารกิจของเรามีอะไรบ้าง
ภารกิจของเราตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือ จะมีจุดคัดกรองเนาะในส่วนที่เราทำการดูแลเรื่องวัดไข้วัดอุณหภูมิหรือว่าตรวจคัดกรองประวัติของผู้ที่รับการฉีดวัคซีนหรือว่าการตรวจ ATK มาแล้วก่อนเข้าสนามเนาะ ในช่วงที่เป็นสถานการณ์แบบนี้
การดูแลของเราเนี่ยครอบคลุมแค่ไหนนักฟุตบอล ผู้ชมหรือว่ายังไงครับ
ครับเราดูแล cover ทั้ง2ส่วนเลยนะครับนักกีฬาทั้ง2ทีมมี2 จุดด้านในนะครับแล้วก็อย่างน้อย3จุดที่ดูแลบริเวณรอบๆสนามซึ่งดูแลทั้งอัฒจันทร์เชียร์แล้วก็บริเวณลานจอดรถหรือว่า
ครับ
จุดที่ผู้ชมเดินไปมาได้
ที่ผ่านมาเนี่ยเคสหรือว่าอะไรต่างๆที่เราเคยเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เคสหลักๆที่เคยเจอก็อย่างเช่นนักฟุตบอล เข้าปะทะกันเนาะอย่างช่วงแบบโหม่งบอลหรือว่าช่วงเข้าแย่งบอลเนาะก็จะเกิด การ ถูกศอกบ้างถูกกดทับบ้างหรือว่าชนกันบ้างตรงหน้าประตูนะก็จะเกิดการบาดเจ็บแบบศีรษะแตกครับ
ครับ อย่างเวลาที่เราเข้าไปข้างในเนี่ยเขาให้เราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงฮะ
ก็คือเราอ่ะจะนั่งประจำข้างสนามตลอดทั้งเกมอะค่ะ ตั้งแต่นักกีฬาเริ่มวอร์มไปจนถึงจบเกมแล้วก็ออกมายืดเส้นนะคะก็คือเราจะอยู่จนถึงตรงนั้นค่ะ ก็คืออยู่ข้างสนามเนี่ยเราก็คือจะคอยดูความปลอดภัยของเขาอะค่ะว่ามีการปะทะกันไหมอย่างที่ดิวพูดไปเบื้องต้นแล้ว
ในเรื่องของการแข่งขันกีฬาเรื่องของการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยมันแตกต่างจากผู้ป่วยหรือว่าแตกต่างจากทั่วไปที่เราเจอในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
ก็แตกต่างกันค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถคาดการณ์ไว้ได้ล่วงหน้าว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะก็คือแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในโรงพยาบาลอะเราอะจะมีการส่งเวรอยู่แล้ว ว่าเขาเป็นอะไรมาแต่อันเนี้ยก็คือมันเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆก็คือเราอะก็จะต้องมีสติกับการทำงานตรงนั้นมากๆอยู่ๆเขาล้มไปอย่างเงี้ยเราก็คือจะต้องคิดแล้วว่าเขาจะเป็นอะไรบ้างแล้วก็เข้าชาร์จเขาให้เร็วที่สุด
อันนี้คือนักผู้เล่นหรือว่าชาวบ้านทั่วไป
หมายถึงรวมหมดเลยค่ะทั้งผู้เล่นแล้วก็ผู้ชมถ้าเกิดว่ามันมีเกิดเหตุอะไรขึ้น
อย่างโอเคผู้ชมเนี่ยเข้าใจเพราะว่ามันมากหน้าหลายตาเนาะ แต่ว่านักฟุตบอลนักกีฬาเนี่ยเขาร่างกายเขาแข็งแรงเนี่ยเขาจะมีการบาดเจ็บหรือมีการเจ็บป่วยอะไรยังไงได้บ้างฮะ
ส่วนมากที่เจออะค่ะก็ยังไม่ได้แบบว่ารุนแรงถึงขนาดจะต้องแบบต้องใช้ AED ช่วยหรือว่าจะต้องทำอะไรก็คือส่วนมากอาจจะเป็นแค่แบบว่ายังไม่ถึงจะกับหักก็คืออาจจะเป็นแค่แบบปวดขาเจ็บขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราทำยังไงฮะดาม
ก็อาจจะช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือประคบเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อน
แล้วทีมแพทย์ของแต่ละทีมเนี่ยเขามีแพทย์มาด้วยไหมเขามีคุณหมอมาด้วย
มีค่ะ
แล้วเรามีการสื่อสารหรือว่ามีการวางแผนพูดคุยกับเขายังไงเวลามีเคส
เออมีเวลามีเคสอะค่ะก็คือเราอะจะให้เกียรติเขาจะเข้าไปดู
ครับ
นักบอลอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเกินความสามารถเขาหรือเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมอะค่ะเขาก็จะเรียกเรา ใช่เราก็คือเหมือนแบบคอยช่วยเขาอีกทีหนึ่งว่าเขาแบบต้องการอะไรจะให้เราช่วยอะไร
แล้วของพวกเรามีทำอะไรบ้าง
คนของเราก็ดูแลเรื่องภาวะฉุกเฉินทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ส่วนทีมของเขาก็ดูแลได้แค่เบื้องต้นฉีดสเปรย์ประคบเย็นหรือว่าประเมินอาการไม่ไหวเปลี่ยนออก
อันนี้คือผู้เล่นในสนาม
ครับผู้เล่นในสนาม
แล้วผู้ชมล่ะเราเคยเจอเหตุการณ์อะไรบ้างไหม
ผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์อย่างเช่นเป็นลม นะครับจากภาวะ heat stroke
คืออะไรเครียดทีมโดนยิงเยอะตามเยอะเครียด
อาจ จะด้วยความร้อนความตื่นเต้นความเครียดที่ว่าเดินทางมาไกลพักผ่อนน้อยหรือว่า
เอาความร้อนโอเค ครับ
อัฒจันทร์มันสูงอะไรอย่างเงี้ยฮะการเดินขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้กินข้าวมาจองบัตรซื้อตั๋ว
อ๋อ เอ อไม่เคยคิดเรื่องนี้เหมือนกันนะเดินขึ้นอัฒจันทร์เป็นลมเป็นสูงก็เป็นลมได้
สูงสูงนะถ้าเป็นสนามศุภชลาศัยราชมังคลามก็จะสูงเหมือนกัน
ก็คือเป็นลมแหละ
มีเป็นลมบ้าง
แล้วการบาดเจ็บมีไหม
การบาดเจ็บก็มีครับสะดุดล้มตกบันไดข้อเท้าแพลง
ตกอัฒจันทร์เคยเจอไหม
ตกอัฒจันทร์ยังไม่เคยเจอแค่สะดุดล้มบันไดนิดนึงฮะ
ปกติการจะทำแบบนี้เนี่ยเรามีการวางแผนหรือว่าการเตรียมการยังไงบ้าง
ในส่วนของการวางแผนและเตรียมการของทีมเราก็จะมีการจัดรูปแบบของทีมนะครับก็จะ มีทีมพยาบาลนะครับมีEMT
ครับ
หรือมีพาราเมดิกนะฮะแล้วก็จะมีแพทย์ประจำทีมนะครับในบางรายการแข่งขันใหญ่ๆใช่เตรียมทีม
อันนี้คือเตรียมทีม แล้วอุปกรณ์ที่เราเอามาข้างในนี้มีอะไรบ้างให้กล้องเขาดูนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้เลยครับได้
มีอะไรบ้างไหนอันนี้ที่เราเอามานะครับ
ที่เราต้องมีหลักๆเลยก็ชุดกระเป๋าที่ใช้ ดูแลนักฟุตบอลนะฮะจะเป็นกระเป๋า Emergency เนาะข้างในก็จะเป็น ดูแลเรื่องทางเดินหายใจดูแลระบบหายใจแล้วก็แบบสารน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมี
สมมุติว่ามันมีเคสที่จะต้อง ส่งออกไปข้างนอกเนี่ย
ส่งออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ
เราวางแผนตรงนี้ว่ายังไงฮะ
ก็ในส่วนของทีมเขาจะมี contact กับโรงพยาบาลที่เขาทำดูแลเรื่องประกันไว้นะฮะเราก็ประสานกับทีม
ครับ
แล้วก็มีการประสานกับโรงพยาบาลปลายทางเพื่อที่จะนำส่งนักฟุตบอล ที่อยู่ในความดูแลของระบบของเขานะครับในภายในทีมไปส่งยังโรงพยาบาลปลายทางซึ่งเราก็ทำการทรีทเมนต์ในเบื้องต้นก่อนที่นำส่ง
ครับ แล้วถ้าเป็นผู้ชมล่ะ
ถ้าเป็นผู้ชมเราก็จะขอประสานในระบบการแพทย์ฉุกเฉินหรือผู้ชมใดที่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาลที่สิทธิ์ที่เขารักษา เราก็จะช่วยประสานในเรื่องของโรงพยาบาลปลายทางให้ด้วยว่ามีเคสไป ยังโรงพยาบาลของท่านนะครับ
ตามกฎหมายของฟีฟ่าระบุว่าถ้ามีผู้เล่นหรือกรรมการล้มลงหมดสติไปแบบ no contact หรือเป็นการหมดสติไปแบบไม่มีคนลูกฟุตบอลหรือสิ่งของใดๆไปสัมผัสตัวให้คนที่อยู่ใกล้หรือทีมแพทย์สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันทีโดยไม่ต้องรอสัญญาณนกหวีดเพราะในสถานการณ์นี้เวลาเป็นเรื่องสำคัญของการรอดชีวิต
โอเค ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะได้เวลาแล้ว เดี๋ยวต้องไปเตรียมทีมแล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้ขออวยพรให้ไม่มีเคส
ครับ
นะครับผมขออวยพรให้ไม่มีเคสนะฮะเดี๋ยวทีมต้องไปเตรียมตัวด้านในแล้วนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราตามไปดูด้านในนะครับ
ครับผม
ว่าวันนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของ การจัดการของเขาจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตามไปดูข้างในครับ
ทุกท่านกลับไปที่สนามบุญญาจินดานะครับ ทีมมังกรโล่เงินโปลิศเทโร FC ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านทีมช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC นะครับ วันชัยครับ ฝากมาตรงกลาง กนกพลลองซัดก่อนบอลตกลูกนี้เซฟได้ครับดีเดโต้บอลยังไม่ออกนะครับแต่ว่าลีซอสธีรเทพครับปล่อยบอลออกเป็นเตะมุม จะเปิดโดยกสิดิตซิกฮาร์ดครับ เปิดครอสมาบริเวณจุดโทษขึ้นคนเดียวแล้วแป้เซฟได้ครับโอ้แพทริกเดโต้ครับเซฟลูกมงจ่อๆของไอซัคออนนี่ครับ เติมขึ้นมาแล้วครับวันชัยจารุนงคลาน วันชัยครอสมาเสาสองเจนพบโพคีเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับ จากการยิงของเจนพบโพขีครับ ส่งโปลิศเทโร FC ขึ้นนำ1-0ครับ
เห็นท่าทางการแสดงความดีใจแบบนี้รู้ครับเพราะว่าเขาเคยอยู่กับสุพรรณบุรีมาก่อนช่วงหนึ่งนะครับสำหรับเจนภพโพขีนี่คือประตูที่ 6 ของเขาในฤดูกาลนี้ครับและก็ทำให้โปลิศเทโรขึ้นนำไปก่อน1-0นาที 37 นะครับ
ตันแล้วก็ผู้ตัดสินวินัทโพพัฒน์ครับเป่าหมดเวลาเลยครับโปลิศเทโร FC ครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านสุพรรณบุรี FC ไปได้1-0ครับ